ดีค่ะนกแก้วชาแนลจ้าวันนี้จะพามาเช็คราคากล้วยคือราคาสามร้อยแปดสิบนะคะทุกคนแล้วมันเป็นหวีใหญ่มากอันนี้คือเขาเรียกว่ากล้วยพวงนะจ๊ะ นี่อันนี้คือกล้วยพวงนะจ๊ะอันนี้คือสามร้อยแปดสิบบาทต่อเข่งต่อต่อเข่งนะจ๊ะเข่งหนึ่งจะมีอยู่ห้าหวีนะจ๊ะทุกคนแต่มันเป็นหวีที่ใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก ใครที่มาตลาดไทเพื่อว่าจะซื้อกล้วยไปขายมาได้นะคะ ที่ร้านป้าหลิน มาได้แล้วค่ะที่นี่จะมีกล้วยตลอดเวลาแล้วกล้วยเยอะมากกล้วยสวยด้วยนี่ค่ะเห็นไหมลานตาไปหมดเลยค่ะนี่เลย นี่ค่ะ อันนี้คือสามร้อยแปดสิบต่อเข่งนะจ๊ะนี่มาดูกันเลย อันนี้คือ อันนี้ก็เข่งละ สี่ร้อยบาทนะจ๊ะ แต่ตัวนี้สำคัญอยู่ที่ว่ามันเจ็ดหวีค่ะทุกคนต่อเข่ง มันจะมีอยู่เจ็ดหวีนะจ๊ะต่อเข่งนึงนี่จะอยู่เจ็ดหวีแต่ที่สำคัญคือลูกเขาจะไม่ค่อยเสมอกันเหมือนห้าหวี ถ้าห้าหวีเนี่ยคือลูกเขาจะเสมอกันหมดเลย แล้วมันก็จะตัดได้สวยถ้าเอาไปแบ่งขาย หรือว่าเราจะเอาไปไหว้ไปอะไรก็สวย นี่คือจุดหมายของเขา กล้วยค่ะกล้วยวันนี้ทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วยนะจ๊ะ มาดูกล้วยกันจ้ะ นี่จ้าสวยไหมจ้าทุกคนเห็นไหม สวยงามมากสวยจริงๆเลย นี่เลยนี่นี่ นี่พี่เขากำลังเอาไปนะจ๊ะสองเข่ง นี่นี่เข่งหนึ่งพี่เขากำลังเอาไปสวยด้วย สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆดูดีมากพี่เขาเอาไปแล้ว แล้วก็นี่ค่ะนี่นี่ดูเลยเพื่อนๆดูดูหวีเขา ใหญ่มาก นี่จ้ามาเลยจะพาดูกล้วยนะจ๊ะ นี่มีแต่กล้วยทั้งนั้นเลย นี่ ถ้าอยากรู้ว่ากล้วยทำไมมันถึงสุกเสมอกันแต่ถ้ากล้วยสุกคาเครือมันจะไม่เสมอนะคะเพื่อนๆ เขาต้องเอามาบ่มน้ำยาก่อน นะจ๊ะ นี่คือมาถึงตลาดแล้วจ้าก็จะมาเป็นประมาณนี้เลย อันนู้นน้องเขากำลังแพ็คส่งนะจ๊ะหนูกำลังแพ็คกันอยู่นี่คือพร้อมที่จะส่งแล้วจ้ะนี่ นี่นกแก้วจะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการขนส่งของกล้วยนะคะว่าขนส่งยังไงมาไม่ให้มันช้ำ นี่จ้ะ นี่เขาจะมาอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเพื่อนๆเขาจะใส่ตะกร้าตะกร้าตะกร้ามาอย่างนี้ตักทุกตะกร้าเลยอันนี้คือ เขาเรียงออกมาจากสวนแล้วนะจ๊ะ ทางสวนจะเรียงมาให้เองเลยค่ะเพื่อว่ามาอย่างนี้พอมาถึงตลาดเขาก็จะมาบ่มน้ำยา บ่มน้ำยาเสร็จก็รอ ลูกค้ามาสั่ง นี่เลยค่ะทั้งคันรถมาเป็นเข่งเป็นเข่ง เขาก็จะมาแยกว่าเป็นกล้วยแหว่งกล้วยไม่เสมอหรือว่ากล้วยอันนี้เขาก็จะคัดแยกกันออกไปนะจ๊ะทุกคน นี่เลยจ้า อันนี้คือกล้วยหวีปลายหรือว่ากล้วยเศษนั่นเองนี่จ้าเห็นไหมนี่ ที่สำคัญแล้วราคาไม่เหมือนกันด้วย อันนี้คือแพ็คส่งแล้วนะจ๊ะนี่ห่อกระดาษแล้วเรียบร้อย นี่คือแพ็คส่งนะจ๊ะ นี่แพ็คแล้วไม่เห็นแล้วตอนนี้ คือแพ็คแล้วตรงนี้ นี่คืออันนี้คือกล้วยสุกมาจากสวนนะจ๊ะมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่กล้วยสุกจากสวนจะเป็นอย่างนี้จ้านี่อย่างนี้เลยนี่มาอย่างนี้จ้า นี่คือกล้วยสุกจากสวนนะจ๊ะ นี่แล้วก็มาอย่างนี้เลยจ้า สวยไหมจ้าทุกคน มาได้นะจ๊ะมามามาใครจะซื้อไปขายซื้อไปกินซื้อไปไหว้ ซื้อไปทำขนมเค้ก หรือว่าเค้กกล้วยหอมนั่นเองมาได้เลยจ้ากล้วยสวยๆทั้งนั้นเลย นี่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 ทุกคนเรามาดูหวีนี้กันนี่นี่นกแก้วว่าจะถามเขาว่าราคาเท่าไหร่นะจ๊ะนี่ดูหวีนี้จ้ะ ใหญ่มาก นี่จ้าหวีนี้ใหญ่มากทุกคน ใหญ่จริงๆเลยอ่ะ โอ้ยนกแก้วยกเกือบไม่ขึ้นน่ะเพราะมันใหญ่มากนี่จ้า อู้ใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ใหญ่มาก นี่เลยจ้า นี่คือราคากล้วยนะจ๊ะทุกคน นี่ นี่ ฝั่งนู้นคือกล้วยสุกทั้งหมดนะจ๊ะ หน่อยฝั่งนู้นคือกล้วยสุกทั้งหมดลานตาไหมจ้าทุกคนนี่ นี่จ้านี่นี่ นี่อย่างสวยเลยค่ะ อันนี้คือพร้อมขายนะจ๊ะนี่นี่พร้อมขาย
ส่วนนั้นนะโบมอยู่สามสี่อะไรนะ
นี่ เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูอีกฝั่งนึงนะจ๊ะ อันนี้คือ อันนี้คือพร้อมทำขนมเค้กนะจ๊ะนี่งอมมาก อันนี้คือกล้วยตัดลูกพร้อมส่งจากตัวนี้ น่าจะไปห้าง ตัวนี้ หรือว่าส่งให้ เอ่อ เซเว่นเซเว่นไปแพ็คอีกทีหนึ่ง นี่จ้า นี่มาดูกล้วยนี่เลยจ้าอันนี้มันเป็นเข่งอันนี้เข่งละเท่าไหร่จ๊ะ เข่งละห้าหวีนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะป้า ราคาสี่ร้อยบาท นี่นี่นี่ดูเลยทุกคนนี่นี่ดูนี่นี่นี่สวยมาก นี่นี่เข่งละห้าหวีเข่งละสี่ร้อยบาทนะจ๊ะเขาเรียกว่ากล้วยพวงจ้ะทุกคนหวีใหญ่มากใหญ่จริงๆนี่จ้ะหวีเขาใหญ่จ้ะทุกคนดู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 มือนกแก้ว นี่นี่ จ้าถ้ากล้วยมันมีหวีใหญ่แล้วลูกใหญ่อย่างเงี้ย แล้วลูกเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะยี่สิบลูกขึ้นไปอ่ะ เขาเรียกว่ากล้วยมงคลนะจ๊ะ สามารถเอามาเป็นของไหว้ได้เลยจ้า คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้ว ชาแนลด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ